ที่ผู้ชง ภูผู้ชงนาคราชเนี่ยเขามาอยู่
ใครได้ดูก็ให้ได้รางวัลใหญ่ๆเด้
เตียงเตียงเขา เตียงนอนเขา
อ ตรงนี้ก็ให้โชคลาภตลอดนะพี่นะ
ตามที่ว่าฝันความฝันนะ
ให้ได้รางวัลใหญ่ๆเอามาแจกคนไม่ใช่มั่งเด้อ
และตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นประตูของเขา ประตูเข้าไปในเมืองบาดาลเขา
นี่นะ
ตรงนี้
อันนี้
อืม
ตรงนี้จะเป็นประตูประตูเมืองบาดาลตอนที่ว่าก่อนที่ว่าผมจะได้เข้ามาในถ้ำเนี่ยผมฝันฝันว่า
อืม
พอมีพญานาคสีขาวกับสีดำกับพาเข้ามาแล้วก็มาเห็นปูปูชงปูสีมานอน มาพักตรงนี้ตรงนี้จะเป็นเตียงเขาเนี่ยแผ่นหินหินแผ่นเรียบๆเนี่ย
นี่ไงห้าหกศูนย์บองนี้
เมียน
ห้าหก
อืมโอ้เห็นแต่เลขเลย
โอ้ยเก้าหกศูนย์หนึ่งห้าหกศูนย์นะของเนี่ยเดียวกันบ้าง
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยแต่ว่าจริงๆปูผู้ชงเขาบอกว่า ถ้าคนอยากเห็นเลขเขาให้มาดูในเตียงตรงนี้แหละเคยบอกอยู่ครั้งหนึ่ง
ที่มันออกเก้าสี่อ่ะ
แต่ว่าผมมามามาดูกี่ครั้งก็ไม่เคยเห็นเลข
แต่ว่าอันนี้นะเลขเจ็ดนะหนูว่า
อืม
ขยับไปอีกได้ไหมคะ
ห้าเจ็ดแต่ตรงมองเห็นห้าหก
นึกขยับไปอีกไหมได้ไหม
อยาก
ขยับไม่ได้นะพี่
ภาพ
เอามาก็ได้ไม่เป็นไรเข้ามา
นี่ลองลองลองนะคะท่านผู้ชม
กลางอยู่ข้างใน แต่ตรงนี้จะเป็นเตียง
มีมีมีกว้างไหม
นี่เลขห้าเลขห้าจาก
ตรงนี้เนี่ยข้างล่างนี่เป็นจะเป็นรูเข้าไปลึกเลยครับรูเนี่ยข้างล่างเนี่ย
โอ้
แต่ว่าฝั่งนี้เนี่ยเนี่ยฝั่งนี้จะเป็น จะเป็นประตูเข้าไปเมืองบาดาลครับ
โอ้นี่นะ
นี่นะคะท่านผู้ชม
นี่ตรงนี้แหละ
อืมตรงนี้
ที่ว่าจริงๆจริงๆครับผมเดินมาแล้วก็เข้าไปตรงนี้แหละ
อืม
นี่นะคะท่านผู้
เข้าไปเข้าไปใน
แต่ก่อนนะ
ชมที่แอดเห็นห้าเจ็ดกับห้าหก
ครับ ที่เข้าไปในในประตูในประตูเมืองบาดาลเขา
อืม
แล้วก็ตรงนี้เนี่ยถ้าทายลงไปเนี่ยมันจะเป็นลึกนู่นข้างคาวเข้าไปแล้วเข้าไปหายไปเลยเนี่ย
ส่องภาพนิ่งๆไว้ให้คนดูเขาจะได้เห็นเลข
โอ้
เข้าไปข้างคาวทุกตัวจะบินเข้าเข้าเข้าแล้ว
อันนี้ภาพเป็นวิดีโอนะพี่
หายไปข้างในเนี่ย
หายไปเลยหนึ่ง
เนี่ยเนี่ย จ้ะ
อืม
เห็นเหมือนกัน
ไหนเลขไหน เดี๋ยวขอดูหน่อย โอ้ตอนนี้ก็
ครับดู
นี่นี่ ทาง
นี่นี่นะคะ
อ๋อ
แต่ก็มองเห็นทางอยู่เนาะ มอง
เลขอะไรเอ่ย
ห้าหกเจ็ด
ห้าหกเจ็ด
เอ้ยไม่ใช่ <coughs> ห้าหกเจ็ดก็มีแต่ว่าเมื่อกี้นะเห็นห้าหกศูนย์
เนี่ยตัวนี้
ต้องเปลี่ยนแล้ว
นี่นี่นี่
ไม่มันมันอยู่อย่างนี้นะครูมันอยู่แบบนี้นะ
น้องพี่เนาะจริงอยู่พี่ไม่มีฝุ่นไม่มีฝุ่นติดเลยนะเห็นตรงนี้
ห้าอย่างนี้ แล้วก็เจ็ดอยู่ข้างบนหก
อืม
เป็นแบบเออเป็นแบบหลายๆปีเหมือนกับว่าเขาเดินทุกวันอ่ะ
แล้วก็ศูนย์อย่างนี้ มันจะอยู่แบบนี้นะ มันจะอยู่แบบนี้
ที่ก็มานั่งสมาธิตรงนี้
อ้าวพี่แดงเข้ามาทุกวันไหมเนี่ยครับ
ไม่ได้เข้ามาทุกวันเข้า
นานๆทีจ้ะสี่ห้าวันวันพระ
นานๆทีวันพระอย่างเงี้ย
วันพระเข้ามา
มั่ง
ครับแต่ถ้ำนี้จะไม่เหม็นอับที่ก็
อืม
อืม
มูลมันคาวเต็มอยู่ตรง
เออไม่ปกติไม่มีกลิ่นนะเนี่ย
มันมันกลิ่นหอมตรงนี้จะเข้ามามัน
โอ้แปลก
ไม่มี
กลิ่นกลิ่น
มากเลย
ไม่มีกลิ่นอับจ้ะตรงนี้
หอมเหมือนเหมือน น้ำอบอะไรสักอย่างหนึ่ง
อ้าว
แล้ว
เข้ามาในเนี่ย
โอ้โหของโน้นอ่ะไม่ได้กดถ่าย
อืม
<laughs> อย่างเซ็ง
ไม่ได้กดท้ายไม่เป็นไรเดี๋ยว
ไปส่ง
จะเข้าไปดีกว่าพอแล้วมั้งพี่
ไอ้ก็เข้าออกออกมานู้นเลย
เข้ามาตั้งครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ
ครับมาจะ
ครึ่งหนึ่งนะ
ท่านผู้ชมลืมกดถ่าย
พาเข้ามา ตอนนี้ก็เข้าไป
โอ้ทำไม โอ้คานมานี่เลย
ไม่มันตอนนี้มันมันเล็กหินมันลงทับเนี่ยรูเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ไอ้กระจำมองบุญเกไอ้ก็มีทีนี้
อืม
จริงๆแล้วทำมันจะลึกมากเลยข้างคาวเข้าไปกี่ตัวก็หายไปไปข้างในนี่แหละ
อืม
อืม
ไอ้รูเนี่ย
โอ้คุณผู้ชมนะโอ้ย
กลัวจะตกนะ
โอ้ย
อันนี้
โอ้ย
เข้ามามาดู
คือคลานเลยใช่ไหมคะครู
อันนี้
แต่ละคนแต่ละคน
ไปก่อน
ตรงนั้นยากหน่อยเด้อตรงนั้นต้องคลาน
คลานไปเลยค่ะเออตรงนี้ยาก
โอ้
หน่อย
เลยนะ มาครูไปก่อนเลยครูไปก่อน
มันจะโล่งไหมไปทางนู้นน่ะ
ก็สุดแล้วมันก็ลงแค่นั้นแหละ
ก็ไปชนตรงที่เราไหว้เมื่อกี้แล้วจ้ะ
ว่ายตรงแค่
ไปออกตรงนั้นแหละ
ออกแล้วใช่ไหมเนี่ย
ตรง
อืมออกเลย
มาเลยครับ
โอ้โห
อาครูไปก่อน
ไม่พี่พายก่อนก็ได้ผมก็มามารอปากคำตรงนี้
ทำไมทำไม โอ้โห
หนูหนูจะรอถ่ายตรงนี้นะคะ
โอ้ยคุณผู้ชมเอ้ยนี่
เพราะว่าเห็นเลขแล้วลืมกดนะคะท่านผู้
ไม่ออก
ตอนนี้
ชม
ตอนนี้คลานแล้วครับเนี่ย โอ้ย
เราไม่เห็นแล้วค่ะ
สาธุเด้อปู่เด้อลูกหลานไม่ได้
คือเห็นแค่แวบเดียวนะคะ
เรามาลบหลู่มาพาย
อุ้ย
เห็นแค่แวบเดียว
ทำ
ข้างข่าว
ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขอื่นแล้วเปลี่ยนเอง
นั่นแหละ
ข้างข่าวท่านบิน
เลย
ข้างในนั่นแหละรูลึกเลย
เห็นแล้วค่ะท่านผู้ชมเมื่อกี้แอดเห็น
อืม
จริงๆแล้วถ้ำมันมันใหญ่มากผมเดินตาม
ห้าห้าหกศูนย์กับห้าเจ็ดนะคะ
ในความฝันอ่ะผมเดินได้ทำไม
ตอนนี้ก็เปลี่ยนแล้วเห็นเห็นเป็นเลขใหม่แล้วตรงนี้นะ แปดสองเก้าสองอืมเก้าสองแปด
เขามีไฟฉายอยู่ มี
ออกได้ไหมหนน
เป็นเลขใหม่แล้วค่ะ
เก้าได้ได้ออกไปเลยทำทางไว้แล้ว ต้องตรงนั้นต้องคลานเลยตรงนั้น รวย
โอ้
ก็ส่องตัวเลขกันแล้วนะคะท่านผู้ชม
รวยงวดนี้แหละนักข่าว รวยก็อย่าลืม
เดี๋ยวจะคลานออกจากถ้ำกับเขาก่อนนะคะท่านผู้ชม
โอ้ยคุณผู้ชมครับนี่ จะมีทำค้างคาวแล้วเมื่อสักครู่นี้นะครับเอ็ดไม่ได้ถ่ายแล้ว ตอนนี้เอ็ดขอออกก่อนละ
เอาแล้วจะออกแล้วนะ
โอ้ย
คุณได้ข่าวแล้วตรงนี้
อ๋อนี่ไง
นี่นะคะท่านผู้ชม
ต้องคลานเอานะครับ
ถ้ำค้างคาวที่
ต้องคลานเอาเลย
ตัวเล็ก มดเต็มเล็กคือออกไม่ได้ใช่ไหมคะ
พอดี
ตรงนี้เป็นที่แคบนะ
เรามันใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ต้องคลาน
โอ้ย
ต้องคลาน
เต้า นี่นะคะท่านผู้ชมเอฟโเขา
ในจะโล่ง
โอ้ยตรี ไป
เนี่ยตอนนี้ก็เป็นจะเป็นจะเป็นซากแมวที่ว่าผม
เต้า นี่นะคะท่านผู้ชมข่าวเยอะมากเลย
เนี่ยแมวไม่ไม่เน่าไม่เปื่อย
โอ้ตัวนี้ทำไม
นี่ครับที่ผมยกขันห้าขันแปด้ไว้
โอ เดี๋ยวขออนุญาต
เอาไม่ได้หรอก
อ้าว
อะไรเนี่ย
ครับ
รองเท้าตกจ้า
เป็น
มันตกไปตรงไหนเนี่ยค่ะล้วงไม่ได้
มาร้องมาร้อง ก็เลยเลี้ยงเอาไว้
ไปทิ้งไว้นี่เลย
ไปอะไรรองเท้าหลุดบ่
รองเท้าลูรองเท้าช่องไอฟิว
ฝนตกหนัก ก็เลยเลี้ยง
มัวแต่กลัวค้างคาวนะคะท่าน
ก็ยังเห็นทุกวัน
ออก
ผู้ชม
ก็ยังเห็นเห็น
เลยยุ
ไม่เป็นไร
เป็น เป็นแมวเดินอยู่แต่ว่าหาตัวไม่เจอ
โอ้ย ลูกหลานขอฝากรองเท้าไว้ที่นี่นะคะ
บางครั้งได้ยินเสียงร้อง
ประวัติศาสตร์ได้นี่ไม่มีใครทิ้งรองเท้า
ผมส่องไฟหา
มันได้มาขอขมาท่านอยู่นี่
ไว้
มันเอาไม่ได้
บางครั้งก็มามาเป็นแมวสีขาว
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งก็จะลืมด้วย
มาแล้วก็มาเจอตรงนี้
โอ้ยไม่ลืมหรอกจ้ะ
เอ้ยสาธุถ้าลูกมีบุญวาสนาก็จะได้มาสร้างปู่ ให้ เอฟ ซี มาสร้างปู่พญานาคไว้ที่นี่บ้างก็ได้ร่วมทำและรู้แล้วว่าทำ โอ้ย
มันดูมันดูอะไรสักอย่างอ่ะเข้าไป
ไม่รู้
โอ้ยตอนนี้ ไม่อยากดูสภาพแล้วเปื้อนหมดแล้ว
เอฟก็จะกลับแบบรองเท้าข้างเดียว
แล้วตัวพี่ก็ใหญ่
ลงวันนี้
โอ้ย อาจารย์ ช่วย โอ้ยสาธุสาธุ
ตัวพี่ก็ใหญ่ด้วย
โอ้ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ครับก็ยังไงก็มาแบบ
อืม กระต่าย
นี่ครับคุณผู้ชมครับโอ้
เห็นดูไปลงข้างล่างไหม นั่นแหละจริงๆจริงๆถ้ำนะผมเดินเดินเข้าได้แต่ว่า
โอ้เห็น
มันเห็นค้างคาวเมื่อกี้น่ะตกใจรองเท้าหลุดไปข้างล่างเลย
ดินมัน
ดีแล้วกระเป๋าตังค์ไม่หลุด
เอาแล้วเอาได้ไหมรองเท้า
ไม่ได้ไม่ได้เลย
ไปอยู่
รองเท้าหายนะครับ เอ็นฟิวรองเท้าหาย
ต้องกลับ รองเท้าข้างเดียว
ซื้อเลยห้าห้าหนึ่งนั่นแหละ
อ่ะ กระเป๋าก็ยังเอาไปด้วย
นี่นะคะท่านผู้ชม
ห้าหนึ่งซื้อเลย
โอ้
ตอนนี้แอดมีต้องมีผู้ช่วยแล้วนะคะ
รองเท้ารองเท้าก็ห้าแล้ว ห้าหนึ่ง เลยเลยรองเท้าหลุดไปอะไรนั่นน่ะ
เพื่อความเป็นสิริมงคล
กระเป๋าก็เอาไปด้วยโอ้โหเอากระเป๋าไป
เลขสามเจ็ดเด้อรองเท้าน่ะ
ห้าสามเจ็ด
นะ เลขอะไร
สามเจ็ด
รองเท้าหลุดเลขอะไรสามเจ็ด
สามเจ็ด
สามเจ็ด
อืม
เอาสามเจ็ดกับตรงกับเลขนั้นหมดเลย
เลขที่เราจุดตรงไอ้ไข่
ครับ เดี๋ยวไปดูผมจุดธูปเสียงไทยเอาไว้
เลขอะไรครับ
นั่นหลวงปู่ยังยังยังไม่ไม่ได้ไปดูเดี๋ยวไปดู
ยังไปดูเลย
จุดธูปไว้
สภาพตอนออกไปดีนะคะ พอตอนกลับมานะคะ มองบรรยากาศ
ผมไม่อยากรู้เลยครับสภาพตัวนี้คลานอันนี้อันนี้
เย็นเข้าไปใน
เพื่อมี
เดี๋ยว
เข้าไปในไม่ร้อนเข้าไป
เดี๋ยวเป็นยังไงบ้างครับเมื่อกี้นี้
แต่รองเท้าเอ
อ๋อ
ขอสัมภาษณ์หน่อย
สหายข้างหนึ่งนะคะ
สนุกมากเลยค่ะข้างใน
รองเท้าเบอร์สามเจ็ดนะคะท่านผู้ชม
เป็นได้บุญได้กุศลเยอะเนาะ
ได้บุญได้กุศลเลยค่ะตอนนี้
หลุดลงไปในข้างล่างถ้ำ
เป็น
แต่เข้าไปไม่ไม่เหม็นอับเย็นข้างในจะเย็น
ชอบพี่หนูจะออก
ไม่เมนอามมาก
ชอบนอนนอนจากชอบ
มันจะหอมหอมมันฝนมุงเข้าไปน้ำเปียกๆแฉะๆนะเข้าไปไม่เป็นไร
ทางลำบากมาก
ครับ
หอมยิ่งยิ่งยิ่งเปียกน้ำยิ่งหอม
นั่นหมดเลย
ผมก็แปลกนะครับว่าที่นี่คือถ้ำที่นี่มันแปลกนะ
ห้าม ไป
ไม่มีกลิ่นเลย
ไม่มีกลิ่น
มีค้างคาวเยอะแต่ไม่มีกลิ่น
ครับค้างคาวเต็มเลยแต่ว่าค้างคาวจะบินเข้าไปในรูนั้นอ่ะหายไปเลย
อย่าเพิ่งออก
หายเลย
บินเข้าเข้าข้างในนั้นรูนั้นอ่ะลึก
นี่เอาขอโชคปักเงินนี่
ไม่รู้ลึกถึงไหน แต่ความแต่ความฝันความฝัน
เออ นี่คือนี่คือ
โชคหน่อยขอโชคปัก
นี่เขาชอบ
เขาว่า
เงินหน่อย
กวักเงิน
แมวเสือปลา
โอ้
ต้นไม่ได้
ซึ่งแมวเสือปลามีตำนาน
นี่แหละฮะ
อันนี้ได้แล้ว
เล่าขาน
เป็นตำนานยังไงพี่ตอนแรกๆพี่เขาเนี่ย
ไอ้
แรกเลยแรกที่ว่าผมมากรีดยางตรงนี้เลย
กลัวไหม
เฮ้ยอะไร
แรกเลยทีนี้ฝนวันนั้นมัน
แมวเสือปลา
ฝนตกหนัก
คือ
แมว
มาก
เป็น
เลี้ยงแล้วตายไปหลายปีมายกคันห้าคันแปดเพิ่งมาเจอซากเขาอยู่ข้างใน
เลยฝนตก ฝนตกที่ว่าห้าหกวันเป็นเดือนน่ะ ตกตกทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน
ครับ
แล้วเขาอยู่แบบนี้เลย
มันตกตกตกทีนี้ก็แมวแมวมันมาร้อง มาร้องตอนแรกเขาลองลองเขาทำของนู้นก็ไม่มีใครเลี้ยงมาร้องอยู่เนี่ยร้อง
เขาน่าจะตายแบบมีลูกด้วยแหละนี่
ก็เลย ก็เลยก็เลยบอกว่า
อืม
แล้วซากเขาไม่เน่านะ
ให้ข้าวให้ข้าวแมวกินน้อยก็บอกโอ้ยไม่มีข้าวไม่มีอะไรจะเลี้ยงทำไมแมวอะไรเงี้ย
เขาตายไปหลายปีหายไปหลายปีแล้วทีนี้มายกคันห้าคันแปดก็เลยเจอซากเขาอยู่ตรงนี้นี่เอง
ก็เลยให้ อยู่ตรงนี้
อืม
ก็เลยให้ข้าวเขาก็ถูกหวยมาตลอดตั้งแต่นั้นมา
ทีนี้ก็เลยมายกขันห้าขันแปดรับ
ถูกมาตลอดเลย
เขาแล้วก็ได้มาตลอดเลยทีนี้
ครับถูกหวย วันแรก
ชื่อกวักเงิน
ขอเงิน
อ๋อ
สระไว้น้ำไม่เปื่อยตอนนั้น
ชื่อชื่อเขา
ท่วมน้ำท่วมมันเลย
หลายปี
ไม่มีเปื่อยเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับอยู่นี่อยู่สภาพนี้เลย
โอ้
แล้วก็เลยมายกขันห้าขันแปดรับเอาแบบนี้ทีนี้ก็ได้มาตลอด
ได้
ขอโชคขอลาบเอา
เราก็
อืม
กวักเงินเอ้ย
เอาไปมาทามาทาดูเลขเอา
อ้าวทำไมไม่เหมือนเนื้อแมวเลยนะ
ครับ
แปลกมากเลย
เขาตายไปหลายปีเราไปขายลอตเตอรี่แล้วทีนี้อยู่ๆมันก็หาย
ได้ได้ไม่เป็นไร
หายแล้วทีนี้
อ่ะ
พวกกินนี่มัน
ทีนี้เราก็ไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนเราก็
มันไม่เป็นไรเนี่ย หาย
หาหาจนทีนี้ก็อยู่ๆเราก็มายกขันห้าขันแปดบอกว่า
ก็เห็นเขาอยู่ตรงข้างใน
ให้เห็นกวักเงินเด้อแล้วพอยกขันห้าขันแปดเห็นเลยอืม
ก็เห็นก็อยู่ตรงนี้นี่ เห็นเลย จากที่เรามองอะไรไม่เห็นนะซองแบตเตอรี่หานี่อยู่ตรงนี้นี่
เออ นี่อยู่ตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้เลย
โอ้
ก็เลยว่าทีนี้ก็เลย
แต่ตอนนั้นน้ำมันท่วมเลยตรงนั้น เปียกน้ำก็เลยยกขึ้นมา
ยกเขาขึ้นมาขนาดว่ามีน้ำนะตอนนั้นฝนตกด้วยแล้วไม่ เขาก็ไม่เน่าไม่เปื่อยเขาตายไปหลายปีแล้วมั้ง
น้ำจะไหลเข้าตรงนี้
เป็นยังไงบ้างพี่เข้าถ้ำเหนื่อยไหมเนี่ย
เออ
เหนื่อยอย่างนี้ยังคุยได้นะพี่เนาะสุดยอดเลยนะ
สนุกด้วยนะพี่นะ
สาธุใหญ่
สนุก
สนุกเนาะ
แต่ว่าเป็นไปแล้วก็เหมือนกับทางอะไรสักอย่าง
มากเลยค่ะรองเท้าแอดหาย
โอ้โห
รองเท้าเบอร์ไหน
สามเจ็ดสามเจ็ด
ห้าหนึ่งซื้อเลยห้าหนึ่ง
แล้วไม่มีเลยนะประวัติศาสตร์ใครทำรองเท้าร่วงนี้
ฮะ ไม่มีใช่ไหม
คนแรกเนาะ
ไม่มีจ้ะ
ไม่มีครั้งแรกเลย
โอ้ครั้งแรกเลย
แอนฟิว
เห็นค้างคาวแล้วตกใจ
สำคัญแล้วตั้งนานลืมกดวิดีโอ
อือหือใครลืมปิด
หนูนี่ลืมกด
ลืม
อ๋อ
เข้ามาจะครึ่งทางแล้วเห็นเลข
ลืมกด
รองเท้าตกอยู่ที่ถ้ำ
ข่าวรองเท้าตกลงถ้ำเห็นเห็นค้างคาวตกใจ
เอาไม่ได้ เอาไม่เอาไม่ได้แล้ว
เห็นค้างคาวตกใจเพราะค้างคาวเยอะมากเนาะบิน
ไม่ได้แล้วค่ะเพราะว่ามันลงลึก
นั่นแหละซื้อเลยห้าหนึ่ง
รองเท้าเบอร์อะไร
เบอร์สามเจ็ดค่ะ
สามเจ็ด
สามเจ็ดแล้วก็รองเท้า
รองเท้าเบอร์สามเจ็ดแต่เห็นเลขอะเห็นห้าหกศูนย์กับห้าเจ็ด
ห้าหกศูนย์กับห้าเจ็ด
แต่พอแต่ไม่ได้กดถ่ายนะคะพอจะกดถ่ายไม่เห็นค่ะเห็นเป็นอีกเลขหนึ่ง
ลืม
อ๋อแต่เห็นไปเลขเลยห้า
เป็นเก้าสองแปดหรือเก้าสองเนาะ
เก้าสอง
อืมเก้าสอง
เก้าสองกับเก้าสองแล้วก็มีแปดอยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่ตัวเลขเยอะนะครับเราก็ได้ไปโดนทำแล้วนะครับนะก็ดูดี
ยังมือด้วยนะครูนะ
โอ้โหดูเสีย
ใช่ กว่าจะมาได้นะคะ
น้องจริงอ่ะแขนครู
ไม่อยากจะพูดเลยตอนนี้สภาพนี่มอมแมม
ไม่คิดดูว่าพี่นะมาบอกยากแต่ครูนะ มาได้
แล้วก็
ตัว
ยังไงอย่างนี้กันแหละ
แต่ตัวเราเล็กกว่าเพื่อนด้วยตัว
ขนาดขนาด
ใหญ่กว่าเพื่อนนะ
ขนาดหนูตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะนี่รองเท้ายังหลุด
อันนี้ยังสบายเลยก็ถือว่าได้เนี่ย
แต่ละคนนี่นะ
นี่นะคะแต่
ก็ถือว่าดี
แต่ผมเข้าไปนั่งสมาธิทุกทุกวันพระผมก็เข้าไปนั่งสมาธิ
แล้วมี
แต่แต่ตรงนั้นอ่ะตรงที่เห็นเลข
ผมจะศาสตร์เข้าไปแล้วไปนั่ง บางทีไปนั่งกลางคืนบางครั้งก็ไปนั่งกลางวัน
อืม
ก็ที่พ่อปูด้วยนะ
แล้วแต่ผมสะดวกวันไหน
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากนี้เดี๋ยวขอจุดธูปบอกปูก่อนเดี๋ยวว่าลูกหลานเดี๋ยวผ่าน
ที่พ่อปู
ครับ
ผ่านถ้ำแล้วเมื่อกี้นี้อาจจะไปลบหลู่เนาะ
ก็ขอ อืมขอโชคขอขมาขอไม่ได้มา
เดี๋ยวจุดธูปขอเข้ามาปูก่อนนะ
โอ้
ลบหลู่ไม่ได้มาอะไรหรอก
อืม
ฝากช่องน้องหน่อย
มาขอโชคขอลาภ
นะ
ขอโชคขอลาภ
ฝากช่องน้องหน่อย
อ๋อนี่ครับเป็นไง
ได้ค่ะช่องช่อง
ช่องอะไรนะ
ช่อง
ช่องนุช Channel ค่ะ
นุช Channel เอาเป็นไงบ้างเข้าถ้ำเมื่อกี้นี้
ค่ะ โอ้เขาทำเมื่อกี้ก็อดทนอดทนอยู่ค่ะ
ครั้งแรกที่เข้าถ้ำ
ครั้งแรกที่เขาทำครั้งแรกที่ได้มานะคะ
อ๋อ โอ้ตามไอช่องคุมทรัพย์พญานาคนี่พาลงแบบโหดๆจริงๆแล้วเนี่ย
ลืมกระเป๋า
ตลดมาก
เอ็นฟิว Channel เป็นไงบ้าง
ก็รองเท้าก็หายค่ะ
เอาที่ตกเขา
รองเท้าหาย
แต่ว่าแจกยังดีได้ได้เลข
แต่ว่า
เห็นค้างคาวแล้วตกใจ หาย
อ๋อ
ก็ขอฝากช่องด้วยนะคะช่อง
ช ช่องอะไรนะ
Enfield Channel ค่ะ
ต่อไปจะเดินตามไหมเนี่ยพาลุยขนาดนี้เนี่ย
ก็ไปตามเอ่อ
คุณครู
คุณครูตลอดละค่ะเพื่อ
อันนี้ก็มันนี่
เอฟ ซี
สวัสดีค่ะมอมแมมหมดเลยค่ะ
Channel
มันนี่ Channel
วันนี้นึกนึกว่ากระเป๋าจะหายแล้วกินถือกระเป๋าไปด้วยบ่
เอาไปด้วยเอาไปด้วย
ไปด้วยค่ะ
โอ้เป็นเงินเลย
มอมแมม
กระเป๋าไม่หายแต่รองเท้าหาย
เปล่าเอง
รองเท้าหาย
ดูสภาพนะคะออกจากถ้ำคนนี้อีก
เบอร์สามเจ็ดนะคะอย่าลืม เพื่อ เอฟซี นะคะ
แต่
โอ้โห
นี่เลยซื้อเลยห้า
ไอ้ตัวเราใหญ่นะพ่อ
ส่วนส่วนเจ้าของไม่ต้องพูดถึงนะ
ห้าหนึ่งถุงเท้าถุงเท้าก็ห้าแล้ว
เรื่องรองเท้า
ตัวใหญ่กว่าเพื่อน
รองเท้าห้า
เก้า
ห้าห้าเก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 ้าหนึ่ง
แต่แต่ทางยากมากเนาะเมื่อกี้นี้
ถ้าแก้เป็นเป็น
เท้านะเก้า
ยากไหม
รองรองเท้าเก้าบ่
ยาก
เออ
ก่อนที่เราจะออกมานะยากมาก
มันก็ตีเป็นห้าก็ห้า เท้า
อ่ะห้า
ยาก
ยังไงมี
เก้า
ตรงกลางเนาะพี่เนาะ
ใช่
ตรง
อืม
ใช่เพราะว่าเห็นมันนั่นแหละมัน
กลาง เท้าเก้ามันตก
เปิดความรู้สึกสิยากไหมเมื่อกี้นี้
หกเก้าหก
เออ
ยากค่ะ
แล้วก็หกว่าไป
อันตัวใหญ่ก็คือไปยากเนาะอันนี้
เก้าหก ห้าเก้าหกหรือเก้า
เออ
หนักตัว
หกห้า
อ๋อ
เล็กๆเองยังมายังมา
เออ
ตัวเล็กๆยัง
ยาก
นี่อันนี้ตัวเล็กกว่าเพื่อนนะคะแต่
ง่ายไหม ยังรองเท้าหายอีก
แต่รองเท้าหายอีก
ยากไหมเมื่อกี้นี้ครับออกมายากไหม
ก็ตอนตอนแรกไม่ยากค่ะ แต่พอจะเห็นค้างคาวปุ๊บตกใจแล้วแบบ
หยุดเอาหยุดเอา
ค้างคาวหลายตัวด้วย
รองเท้าก็หลุด
ยังเกิดเคยตา
เหมือนตอนแรกน่ะ มันเหมือนไม่ใช่ค้างคาวน่ะ
ตาทองเดินกัน
มันเป็นหน้าคน
โอ้โหจะสับไปรู้
อยู่ดำๆอยู่
มันหน้าคนลอยมาน่ะ
ไปก่อนก็ได้
ข้างล่างน่ะ
แม่นบอก
ทีนี้
นี่น้องก็ตกใจรองเท้าหลุดน่ะ แล้วตกใจ
มันน่าคนเลยบอก
ก็เลยแบบ ใช่มันมันเหมือนหน้าคนแต่ว่ามองพอมองดีๆ
แต่ยืนกันน้ำจืดกันเนี่ยบอลช่องกินยังจืดลงเวียน
อ
มันก็เป็นเหมือนรองเท้า
ยังนานเลยก็จะ
ืม
ไอเป็นเป็นค้างคาวมันบิน
อืม
เสียบ
เป็นหน้าคนลอยมาถือก็ได้ไม่เป็นไรถือเป็นเหมือนหน้าคนลอยมาเลย
ใช่ค่ะ ก็เลยตกใจรองเท้า
อ๋อ
เดี๋ยวลืม
หล่นไปข้างล่าง
ไม่
ไม่
อืม
เกือบลืม
จะลงไปอีกเนี่ยไปจะลงไหมเนี่ย
ลง
ลงลง
ต้องต้องแต่งตัวมากกว่านี้นะไม่ไม่ใช่ชุดแบบนี้นะ
แต่ลง ลงไปข้างในอ่ะจะได้เลขตลอดนั้นได้
ใช่
ถ้าไปนั่งสมาธิถ้าใครใครที่ว่าเคยนั่งสมาธิไปนั่งข้างในเราจะรู้ว่า
อืม
อืม
เป็นยังไง
โอ้เป็นยังไง
ครับ
ข้างในนี่ไม่เคยได้คือไม่
ตรงนั่งตรงนั่งตรงนั่งตรงไหนตรงที่นั่ง
ครับ
เคย
ที่โล่งๆไง
มีที่นั่งไหม
ข้างในเนี่ย
สี่เหลี่ยมเมื่อกี้ที่กว้างๆ
สี่เหลี่ยมเมื่อกี้นี้ใช่ไหม
ครับ
ที่กว้างๆ
โอ้ที่กว้างกว้าง
ตรงตรงที่
เออ
ใช่
มี
นั่ง
ที่
มีมีเตียงของหลวง
ตรงนั้นแหละ
ที่เป็นเตียงของ
ปู่
โอ้
หลวงปู่อะค่ะ
มีเตียงหลวงปู่ด้วย
นั่นแหละ ผมจะ
หนูหนู
นะที่
ไปนั่งตรงนั้นแต่
เข้ามา
เตียงหลวงปู่สวงนะ
ถ้านั่ง ครับ
ไม่หลวงปู่ปู่ปู่
หลวงปู่ผู้ชง
ปู่ผู้ชงอ๋
พุทธงนี่
ครับถ้าในความฝันนะในความฝันปู่บุญชงเขาจะนอนตรงนี้
อ เอาฝันว่าไงพี่เอาฝันลองฝันดิ
แรกเลยผมฝันตอนที่ว่าก่อนที่ว่าจะเข้าถ้ำอ่ะฝันว่ามีนาคนาคสีขาวกับนาคสีดำเขามายืนยืนตรงนั้น เขาเขาร่างเป็นเป็นพญานาคเลยผมก็เห็นก็ แล้วก็มาแล้วก็เดินไปตามเขาเขาก็พาไปไปพอเข้าไปข้างในนั้นเขาก็เห็นเห็นปูขาวปูขาวมานอนมันมานอนตรงนั้นเขาก็นั่งลุกขึ้นมานั่งก็ไปไหว้ก็เลยถาม มีคนก็บอกว่าถ้าเห็นอะไรก็ให้ถามผมก็เลยถามว่า ปูชื่ออะไรเขาบอกว่าเขาเขาชื่อปูผู้ชงเขาก็นอนอยู่ตรงหินลานกว้างๆตรงนั้นแล้วก็จะเป็นทางมองไปก็จะเป็นทางอยู่ฝั่งนี้ที่ผมชี้เมื่อกี้แต่เป็นหินเข้าไปนั้นเขาเขาก็เปิดเปิดเหมือนเปิดประตูอะไรสักอย่างเปิดเปิดหินออกมาแล้วก็เข้าไปเลยข้างในจะเป็นเมืองบาดาล
อืม
เข้าเข้าไปข้างในนั้น
จ้ะ
เข้าไปแล้วก็จะเห็นคนทำนาเห็นเห็นทุกอย่างเห็นเขาทำนาทำไร่เหมือนกับ เมืองมนุษย์ของเรานี่แหละแต่ว่าเมืองไทยเป็นเป็นเมืองทิพย์เข้าไปก็เป็นเห็นคนก็ทำนาทำไร่แล้วก็มีวังเข้าไปพอเข้าไป
เช็ดหน้า
ไปก็เป็นเป็นวังเป็นเป็นของอันนี้เขาเลย
ทำอะไรมา
เป็นวังเลยก็มีมีกษัตริย์มีอะไรเขาอยู่ข้างในก็มีกษัตริย์มีนู่นมีนี่ก็มีทองมี
อ๋อเป็น
เงินอะไรเต็มพวกทองพวกเพชรพวกพลอยเต็มเลยเขาเขาถามว่าแรกไปไปแรกแล้วก็ไปเห็นน้ำตกมีแต่ผู้หญิงแก้ผ้าน้ำเต็มแล้วก็ไปเดินผ่านไปเขาก็บอกดูก่อนไหมบอกผมไม่ดูผมไม่ไม่ชอบอย่างนี้เขาก็ไปทางนั้นไม่ดูก็พาเดินไปก็มีแต่ผู้หญิงแก้ผ้าน้ำหมดเลยผู้หญิงมีแต่สวยๆมีแต่ผมยาวมีแต่อันนี้หมดเลยผู้หญิงในนั้น
อันนี้ ฝันใช่ไหมคะ
คอนในความฝัน ทีนี้ก็ มาแล้วก็เขาก็พาไปอีกพาไปก็เห็นคนทำนาทำไร่ก็บอกทำไหมทำนาทำไร่อยู่นี่ไหมผมบอกไม่ทำผมผมมีนามีไร่อยู่ที่บ้านผมแล้วเขาก็ไปทางนั้นพาไปอีกไปไปจนถึงวัง ไปถึงวังที่มีแต่เพชรมีแต่พลอยกองไว้เป็นหีบเป็นหีบเป็นหีบเขาก็พาไปก็บอกว่าหยิบเอาเลยอยากได้อยากได้อันไหนหยิบเอาเลยอยากได้ตรงไหนหยิบเอาเลยผมบอกไม่เอาหรอกผมก็พอมีใช้อยู่เงินผมก็พอมีใช้เขาก็ งั้นบอกอะไรก็ไม่เอาไม่เอาก็เขาถามว่าจะกลับอย่างผมกลับเขาก็พาพาส่งมาคืนมาส่งมาคืนผมก็ตื่น ส่งมาคืน
โอ้แสดงว่าเป็นของปู่พุทธชง
ทีนี้ก็เห็นครับก็เห็นหลายๆอย่างแรกเลยตั้งแต่ปีแรกที่ผมมาอยู่ตรงเนี้ย ตรงนี้เขาจะเขาจะ ไอ ไว้คุณทรัพย์เขาตรงนี้จะเป็นถ้ำ ทุกวันนี้ยังเป็นรูอยู่ตรงเนี้ย
เป็นเป็นถ้ำกัน
สมบัติสมบัติ
ตามจริงๆอ่ะ
โอ้
สมบัติ
จริงๆเขาสมบัติเขาให้ผมตรงนี้
อืม
แล้วหินเนี้ยแต่ก่อนหินเนี้ยจะจะวางอยู่ตรงนี้เมื่อปีแรกเลย
อืม อืม
ก็กอง